ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหมูสับ ผัดเผ็ดหมูสับใส่พริกแห้ง เราต้องผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ ใส่ผงนัว น้ำตาล ซอส น้ำปลา ใส่มะเขือ มะเขือลงไป ใส่พริกแห้ง พริกแห้งที่เราโขลกใส่กระเทียมเนาะ พริกแห้งนี่เราต้องเอาใส่ที่หลัง ถ้าสั่นมันจะ มันจะไหม้ก่อนเนาะ อืม วันนี้ไม่เอาไม่เผ็ดเท่าไหร่ อืมต่อไป น้ำล้างครก ใบมะกรูด <coughs> ใบมะกรูดใส่ลงไปเป็นใบเลย เพิ่มความหอม อืม ชิมดูรสชาติ อืม โอเค ต่อไป ใบกะเพรา อืม หอมมาก เรียบร้อย